เวลาที่เป็นวันหยุดทั้งทีเนี่ย มันก็ถึงเวลาต้องพาครอบครัวออกเที่ยวกันใช่ไหม แต่ที่หนึ่งนะ ถ้าเกิดเป็นครอบครัวที่มีลูกน้อย แนะนำเลยนะครับว่าให้หาคาเฟ่ที่มันมีพื้นที่เด็กเล่นสำหรับลูกด้วย ซึ่งวันนี้เราจะพาไปดูกันกับ Again Please เป็นคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทอันนี้เขามีพื้นที่โซนเด็กเล่นด้วยงั้นวันนี้เราจะไปดูกันว่าหน้าตามันเป็นยังไงแล้วบรรยากาศเป็นยังไง ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้เป็นบรรยากาศของวันธรรมดาไม่ใช่วันหยุด ถ้าเป็นวันหยุดเนี่ยมีเด็กเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับ ที่อยู่กันข้างในตรงนี้ แต่ว่าในวันนี้เรามากันในวันธรรมดา ฉะนั้นจะค่อนข้างเงียบนิดนึง เพราะว่ามันจะสะดวกในการถ่ายวิดีโอ เข้ามานะครับ เราก็จะเจอโซนสำหรับสั่งอาหาร ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่ม ไม่ว่าจะเป็นเค้ก หรือจะเป็นของกินเล่นต่าง เราก็สั่งได้จากโซนนี้ ถ้าเราหันไปมองทางด้านขวามือ เราจะเห็นว่าเป็นพื้นที่โซนเด็กเล่นที่กว้างมากนะมีพื้นที่ทั้งชั้นล่าง แล้วก็ชั้นบนที่สามารถเดินขึ้นไปได้ แล้วก็สไลเดอร์ลงมาได้ ขึ้นทางบันไดฝั่งซ้าย แล้วก็เดินมาลงทางฝั่งสไลเดอร์กว้างๆแต่ต้องมีผู้ปกครองด้วยนะ อย่าให้เด็กขึ้นไปเล่นคนเดียวล่ะ เราย้อนกลับมาดูนะครับตรงนี้กัน บันไดทางขึ้นครับ บันไดทางขึ้นที่จะไปเล่นสไลเดอร์กว่างกว่าที่เราเห็นเมื่อกี้นี้ เดินไปเรื่อยๆตามทางตรงนี้เลย เห็นไหมครับ มันจะมีสไลเดอร์อยู่ฝั่งขวามือ สามารถสไลด์ลงมาได้เลย แต่ถ้าลูกยังเล็กมากแนะนำนะครับ ให้ผู้ปกครองเล่นกับเขานะเขาอนุญาตให้ผู้ปกครองสามารถสไลเดอร์ลงมากับเด็กได้นะครับ ส่วนพื้นที่ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นบ่อบอลครับ ก็จะเต็มไปด้วยลูกบอล แล้วก็ตุ๊กตาขนาดใหญ่ ถัดเข้าไปด้านในนะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นโซนที่นั่ง ตรงนี้ก็สามารถนั่งได้นะครับ นั่งตรงเนี้ยมันจะเป็นโซนที่พ่อคุณแม่สามารถเห็นลูกน้อยที่เขากำลังเล่นอยู่ในบ่อบอล เดี๋ยวเราจะเดินวกมาทางซีกปีกซ้ายกัน จะเห็นได้ว่าจะมีห้องอีกห้องหนึ่งอยู่ทางด้านปีกซ้าย ห้องนี้เนี่ยสำหรับอ่าเป็นห้องที่ใช้นั่งรับประทานได้ สามารถรับประทานอาหาร น้ำ ของกินเล่น เครื่องดื่ม ใช้ในโซนนี้ได้ แต่โซนนี้จะมองไม่เห็นโซนเด็กเล่นนะ เดี๋ยวค่อยๆดูบรรยากาศกันไปนะครับอ่าเราวกกลับมาโซนนี้กัน โซนนี้เนี่ยเวลาเข้าไปเนี่ยโซนนี้จะอยู่ซีกขวา จะเป็นห้องที่เขาจัดเอาไว้สำหรับถ่ายรูปโดยเฉพาะ โดยโซนนี้จะเป็นโซนที่ห้ามเอาของเข้ามารับประทานด้านใน มีหลายมุมเลยครับ มีหลายฉากหลายมุมที่เขาจัดพื้นที่ไว้ ซึ่งจะเหมาะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ เราก็ใช้โซนนี้แหละ แต่ถ้าคนเยอะนะ ถ้าวันไหนคนเยอะอาจจะต้องสลับกันนิดนึง อ่าเดี๋ยวค่อยๆดูรอบๆห้องกันไปนะครับ ว่ามีโซนอะไรบ้าง ที่อยู่ในห้องสำหรับถ่ายรูปห้องนี้นอกจากนี้เดี๋ยวจะมีโซนด้านหลังอีกโซนหนึ่ง เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับน่าจะเป็นโซนหนึ่งที่ถูกใจสำหรับใครหลายๆคนที่ชื่นชอบการถ่ายรูปและถ่ายวิดีโอเลยก็ว่าได้โซนถ่ายรูปเนี่ยจะมีช่องที่อยู่ขวามือสามารถเดินทะลุกลับไปโซนด้านหน้าได้นะครับ ประตูที่เห็นข้างหน้าตรงนี้เนี่ยเป็นประตูที่จะออกไปโซนด้านหลัง ซึ่งโซนด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีพื้นที่สำหรับนั่งทานอาหารได้เช่นกัน แต่คงเหมาะกับช่วงเย็นๆ เพราะว่า แดดน่าจะร้อนพอสมควรถ้าเป็นช่วงกลางวันนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะออกไปดูกัน ตอนนี้พามาดูโซนที่เหมาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่พาลูกน้อยมา แล้วคุณพ่อคุณแม่ อยากจะนั่งรอลูกนะครับ แนะนำโซนนี้เลย ก็มีโต๊ะสำหรับ เล่นของเล่นด้วย เรากำลังเดินย้อนออกจากโซนนี้กันนะครับ กลับมาที่โซนถ่ายรูป แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินออกประตูด้านข้างตรงนี้แหละ ไปโซนด้านหลัง นี่แหละครับ โซนด้านหลังครับ จะเห็นได้ว่ามันติดกับลานจอดรถด้านหลังนะ ฉะนั้นเรา เอ่อสามารถเอารถเข้ามาจอดด้านหลัง แล้วก็เดินเข้าจากด้านนี้ได้เช่นกัน บริเวณที่นั่งจะอยู่ขวามือนะครับ ถ้าดูจากภาพตอนนี้ ดูบรรยากาศรอบๆกันนะครับ ด้านหลังเป็นห้องพักนะครับ ส่วนห้องน้ำก็เดินตรงขึ้นไป เรากำลังเดินย้อนขึ้นไปแล้วนะครับ โซนที่เป็นที่นั่งจะอยู่ ด้านหน้าขวามือครับ สำหรับใครที่มาในช่วงเวลาเย็นๆ โซนนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียว แต่ถ้ากลางวันอาจจะแดดร้อนไปสักนิดนึง อาจจะเห็นได้ว่ามีที่นั่งกันอยู่พอสมควรนะครับ อันนี้จะเป็นทางเดินกลับเข้าไปโซนด้านใน ก็จะกลับไปทางประตูที่เราออกมาเมื่อสักครู่นี้ เนี่ยประตูที่เห็นด้านหน้าตอนนี้แหละ อ่าจะเห็นได้ว่าทะลุมาที่โซนถ่ายรูป ถ้าเราเลี้ยวขวาก็จะออกเข้าไปด้านในนะครับ ที่เป็นโซนด้านหน้า เดี๋ยวเรากำลังเดินกลับไปที่โต๊ะกันนะครับ นี่อาหารที่สั่งมา ไม่ว่าจะเป็นชากาแฟแล้วก็ขนมเค้ก อันนี้เรากลับมาโซนด้านนอกแล้วนะครับ ก็ใกล้เวลาจะกลับกันแล้ว กลับมาดูด้านหน้ากันให้เห็นชัดๆอีกสักครั้งหนึ่ง กับ Again Please Cafe and Restaurant และแล้วก็ถึงเวลากลับกันแล้วนะคะ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันใหม่